ไม่เป็นไร ยิ้ม ขึ้นมาแต่ คิดว่าให้พี่มาดูว่ามันจะเป็นไร มันเป็นแบบ มันเป็นแบบ เป็น กลายมาปั๊บมันจะเป็นแบบ บ่ได้เอาแบบ จงไว้ได้ก็บ่มีประโยชน์
สับคือถั่วแล้วเนาะ กระแดง ไอ้ยอดกูดยอดยิกแล้วก็ถอนทิ้งเลย
แล้วเลย แต่อีนี่ ข้อมูลลงไปได้มันคนไปดูหลาย
ต้องข้อมูลต้องบรรยาย
ใช่ คน เห็นคนก็สิเขาไปดู รักษาข้อมูล
เขียนไปถึงไอ้สุดนี่ไม่ค่อยเด็ดยอดปลายมัน
21ใบวะโอ้ย23ใบวะ
นับแต่โค่นมันเลย
เออนับตั้งแต่โค่น
21ใบแล้วเด็ดยอดทิ้งเลยยอดปลายมันสุด
เออพ่อตัวเหลืองประเด็น ได้ เที่ยงไหนก็เด็ดเที่ยงไหน แต่เลยก็บ่เลยหลายมันก็มันไปยอดหลาย
ที่หน่วยก็นับมาถึงจักขอที่นี่ค่อยจง
แต่จงหน่วยนี่ เขาเอา12ใบ
12ใบ
12ใบ 12ใบเลย แต่เองถ้าเองอยากได้หน่วยยานมันบ่ได้ถึง12เองเอา8 9ก็ได้ ยามเองกี่จบเองกี่ได้หน่วยเองเรียกเอามันไปอยู่ 10 อยู่12นี่ยิ่งดีเลย เองจะไปได้ตอนนั้น นั่นแหละ